สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส ทาง Honda นะครับได้ทำการเผยโฉมและก็เปิดตัว New Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ที่ได้รับการพัฒนาภายใต้แนวคิด ให้คำว่าผู้นำเป็นได้มากกว่าที่เคยนะครับ โดยรถรุ่นนี้จะโดดเด่นด้วยสีเทาใหม่ Metallic Matte Grey นะครับ สุดโฉบเฉี่ยว พร้อม emblem แบบเรียบหรูนะครับ เส้นสายตัวรถจะได้รับการออกแบบให้มีความปราดเปรียวสง่างาม ทันสมัยทุกมุมมอง และก็มาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานที่คุ้มค่า New Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับ จะมาพร้อมกับระบบไฟหน้า แอล อี ดี Headlight หรูหราเฉียบคม ส่องสว่างทันทีนะครับ เมื่อสตาร์ท เรือนไมล์วัดความเร็วแบบ Premium Amber Meter ที่มีดีไซน์เรียบหรู ให้ข้อมูลรายละเอียดต่างๆ อย่างครบครันชัดเจนนะครับ แล้วก็มั่นใจได้ด้วยระบบกุญแจนิรภัย มาพร้อมม่านปิดช่องกุญแจ ให้ความสะดวก ปลอดภัย ใช้งานง่ายนะครับ เพียงกดกุญแจก็เปิดกล่องใต้เบาะได้ทันที ส่วนพื้นที่ใต้เบาะใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์ด้วยขนาดไซส์ เอ็กซ์ แอล ความจุมากถึง สิบเจ็ด ลิตร แล้วก็มาพร้อมกับถังน้ำมันขนาดใหญ่ ห้าจุดสี่ ลิตรด้วยกัน New Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับ จะให้สมรรถนะการขับขี่ที่รวดเร็วทันใจ ด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี สี่ จังหวะ ระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ให้อัตราเร่งดีเยี่ยม ตอบสนองในการใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างคุ้มค่านะครับ โดยมีอัตราการประหยัดน้ำมันเนี่ยที่สามารถทำได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะเอามากๆ และก็เสริมความมั่นใจทุกครั้งที่ขับขี่ด้วยดิสเบรกหน้าครับ ทาง Honda นะครับ พร้อมวางจำหน่าย New Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ สีเทาใหม่ Metallic Grey พร้อมกับอีก สาม เฉดสีเดิมนะครับ ที่เพิ่มความโดดเด่นด้วยสีสันแบบ Sport Two Tone ในรุ่นล้อแม็กได้แก่ สีน้ำเงินแดง สีดำแดง และสีขาวแดงนะครับ ราคาแนะนำ ห้าหมื่นหกพัน บาท ในรุ่นล้อซี่ลวด สีดำ สีแดงดำ และสีน้ำเงินดำนะครับ ราคาแนะนำอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันแปดร้อย บาท วางจำหน่ายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปที่ศูนย์ Honda Wing Center ทั่วประเทศครับ สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส